เจริญพรพี่เมย์เนาะคุณนัท ที่มา ร่วมกันอ่านพระไตรปิฎกเช้าวันนี้เนาะ ก็วันนี้พูดถึงเรื่องปิงคิยาสูตรนะปิงคิยานีสูตรนะครับ เรียกสวมแว่นตานิดหนึ่ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมายังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพกนมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เจริญพรพี่เจี๊ยบ ได้ยินเสียงพัดลมเข้าไมค์ไหมเอ่ย ไม่มีเนาะ
ไม่ได้ยินค่ะ
ไม่มีนะโอเคครับงั้นก็เริ่มเลยนะครับ พอดีเปิดพัดลมใกล้ๆตัว ปิงคิยานีสูตรสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่กูตาคารศาลา ป่ามหาวัน ใกล้เมืองเวสาลี สมัยนั้น พระเจ้าลิจฉวีประมาณ500เฝ้าพระผู้มีพระภาคอยู่ เจ้าลิจฉวีบางพวก เขียวเนาะมีวรรณะเขียวมีผ้าเขียว มีเครื่องประดับเขียวบางพวกเหลืองมีวรรณะเหลือง มีผ้าเหลืองมีเครื่องประดับเหลือง บางพวกแดงมีวรรณะแดงมีผ้าแดงมีเครื่องประดับแดง บางพวกขาวมีวรรณะขาวมีผ้าขาว มีเครื่องประดับขาว พระผู้มีพระภาคทรง รุ่งเรืองกว่าเจ้าลิจฉวีเหล่านั้น โดยพระวรรณะและพระยศ ครั้งนั้น ปิงคิยานีพราหมณ์ลุกจากที่นั่ง ห่มผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลี ไปทางพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ แล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เนื้อความแจ่มแจ้ง กะข้าพระองค์ ข้าแต่พระสุคต เนื้อความแจ่มแจ้งกะข้าพระองค์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนปิงคิยานี จงแจ่มแจ้งกับท่านเถิด ครั้งนั้น ปิงคิยานีพราหมณ์ได้ชมเชยต่อพระพักตร์ พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคาถาโดยย่อว่า เชิญท่านดูพระอังคีรส ผู้ทรงรุ่งเรืองอยู่ เหมือนดอกบัวชื่อ โกกนุท มีกลิ่นหอม ไม่ปราศจากกลิ่น บานอยู่ณเวลาเช้าเหมือนพระอาทิตย์ เปล่งรัศมีอยู่บนท้องฟ้าฉะนั้น ครั้งนั้นเจ้าลิจฉวีเหล่านั้นได้ให้ปิงคิยานีพราหมณ์ห่มผ้าอุตราสงฆ์500 ผืน ปิงคิยานีพราหมณ์ได้ทูลถวาย ให้พระผู้มีพระภาคครองผ้าอุตราสงฆ์500 ผืนเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกะเจ้าลิจฉวีเหล่านั้นว่าดูก่อนเจ้าลิจฉวี ความปรากฏขึ้นแห่งรัตนะห้าหาได้ยากในโลก รัตนะห้าเป็นไฉนคือ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 1. บุคคลผู้แสดงธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศ 1. บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว อันผู้อื่นแสดงแล้ว 1. บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัย ที่พระตถาคตประกาศแล้วอันผู้อื่นแสดงแล้ว ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม 1. กตัญญูกตเวทีบุคคล 1. ดูก่อนเจ้าลิจฉวีทั้งหลายความปรากฏแห่งรัตนะห้าประการนี้หาได้ยากในโลก คือ พราหมณ์เนี่ยเขานั่งอยู่เนาะใน ที่ ที่พระเจ้าประทับอยู่กับกูตาคารศาลาเนี่ยนะแล้วก็ขณะนั้นเองก็มีเจ้าลิจฉวี จำนวนประมาณ500เนาะได้มา เฝ้านะแต่ละคนก็แต่งองค์ทรงเครื่องตามลักษณะผิวพรรณตัวเอง ผิวพรรณตัวเองก็สีเขียวสีขาวสีเหลืองสีอะไรก็แล้วแต่สีดำอย่างเงี้ย ก็แต่งชุด ให้สอดคล้องกับผิวพรรณตัวเอง เป็นพวกแม้กระนั้นอ่ะ อาจจะดูแบบ งดงามหลากหลายก็แล้วแต่เนาะแต่ พระพุทธเจ้าเด่นที่สุดเนาะประทับแบบโอ้โหแบบ เด่นเป็นสง่าประทับใจ ปิงคิยานีก็เลยนึกอะไรบางอย่างขึ้นมา ก็เลยทูลพระเจ้าว่ามีข้อความบางอย่างปรากฏในใจ อยากจะทูลพระเจ้าอ้าวอยากจะพูดแล้วก็พูดไปเชิญเลยนะเขาก็เลยบอกว่า พระเจ้าเนี่ยผู้อังคีรสเนี่ยนะ สว่างรุ่งเรืองนะ ดุจดอกบัวชื่อโกกนุท มีกลิ่นหอม ที่บานเวลาเช้าเหมือนดวงอาทิตย์เปล่งรัศมีอยู่บนท้องฟ้าฉะนั้น คือในสระน้ำเนี่ย ดอกบัวชื่อโกกนุทเนี่ยสวยที่สุดเด่นที่สุดนะเป็นที่ สนใจนะเป็นที่ประทับใจเวลาเรามองไปในสระน้ำเห็นดอกบัวบานเราก็จะมองที่ดอกบัวเป็นหลักใช่ไหม เหมือนกัน บนท้องฟ้าพระอาทิตย์ที่ เปล่งรัศมีอยู่แล้วก็จะโฟกัสหรือจะสนใจตรงนั้นเป็นหลักเลย เพราะโดดเด่นกว่าอันอื่น โดดเด่นกว่าหมู่เมฆโดดเด่นกว่านกกาต่างๆที่บินไปมาเนาะ พอได้ฟังคำนั้นเนี่ยเจ้าลิจฉวีก็เลยเอาผ้า แต่ละผืนเนี่ยอุตราสงเนี่ย ผ้าที่ ห่มเนี่ยให้ เขาก็เลย ถวายพระเจ้าหมดเลย แล้วพระเจ้าก็ตรัสว่าเหตุที่เป็นอย่างเนี้ย เพราะว่ารัตนะห้าอย่างหาได้ยาก คือการที่คนคนหนึ่งจะได้ตรัสรู้พระเจ้า ยากนะ คือถ้า อย่างเราท่านทั้งหลายอาจจะเจอพระเจ้าใช่ไหมแต่ว่า ห่างจากพระเจ้าพระองค์นี้ไปก็มีอีกพระองค์หนึ่งชื่อพระเจ้าพระนามว่าพระศรีอานหรือพระศรีอริยเมตไตรหลังจากนั้นก็จะนับเวลายาวนานมากนับไม่ได้เลยนะ จนเรียกว่าแบบ ไม่สามารถนับเวลาได้ไม่มีพระเจ้าเกิดขึ้นมา เมื่อมีพระเจ้าแล้วก็มีคนแสดงธรรมพระเจ้า ก็หาได้ยากเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าพระเจ้าแสดงธรรมก็มีคนแสดงธรรมต่อ จากคำสอนพระเจ้านั่นแหละนะเอาคำสอนพระเจ้ามาเผยแพร่ ก็หาได้ยากอีก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากเนาะ แล้วพอ ฟังแล้วเนี่ยคนที่เข้าถึงรู้แจ้งก็มีน้อยคนที่รู้แจ้งในคำสอนนั้นแล้วนำมาปฏิบัติตามก็น้อย และคนสุดท้ายคือคนที่ ซาบซึ้งในบุญคุณของผู้มีพระคุณทั้งหลายมีพระเจ้าเป็นต้นแล้วก็จะกระทำการตอบแทนก็หาได้ยากอันเนี้ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่ไอ้ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยปรากฏขึ้นแล้วต่อหน้า ปิงคิยานีสูตรเขาจึงเกิดความประทับใจ อันนี้ใจความของพระสูตรนี้เนาะเจริญพร ได้ยินหรือแบบ ได้ความคิดอะไรบ้างหรือมีประสบการณ์อะไรอยากจะแชร์เชิญครับ เริ่มที่ใครก่อนดีพี่เมย์ใช่ไหมเชิญ
ค่ะ ก็ <coughs> ค่ะผมเองก็คิดว่า ไม่รู้เนาะพอฟังแล้วก็เข้าใจว่าเหมือนคือความมีบุญบารมีมันยากเนาะคนที่จะทำได้แต่ว่าถ้าทำออกมาเหมือนมีความเปล่งประกายในรัศมีอะไรเงี้ยค่ะมันยังไงก็เหมือนมีออร่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม จากพระสูตรนี้นะคะ
รับทราบเจริญพร เอาเชิญพี่เจี๊ยบ
ค่ะเมื่อคืนก็นอนนอนไปแล้วก็นั่งนึกถึงว่าเอ๊ะหรือเราจะอธิษฐานเป็นพระโสดาบันดีอะไรอย่างเงี้ยก็ดูรู้สึกไกลตัวมากเลยรู้สึกว่าเออมันยากมากนะคะ
อืม อ
ประมาณนี้ค่ะมันเหมือนเข้ากับพระสูตรว่า
ืม
มันหาได้ยากค่ะ
อืมฮึ โอเค ในวันที่ สุเมธาดาบสปรารถนาเป็นพระเจ้าก็ดูเหมือนยากเนาะ แต่เพราะความเชื่อมั่นใช่ไหมครับ ก็เลยอธิษฐานจะเป็นพระเจ้าแล้วก็มุ่งมั่นทำความดีกี่ภพกี่ชาติไม่ทราบนานมากเลยนะ ที่สุดความสำเร็จนั้นก็เกิดขึ้นนะ พระเจ้าตรัสว่า ทุกความสำเร็จ เกิดขึ้นได้ด้วยความเพียร ถ้าวันนี้พี่เจี๊ยบ คาดหวังจะเป็นพระโสดาบันพี่ก็มุ่งมั่นทำ ชาตินี้อาจจะสำเร็จ ไม่สำเร็จก็ต่อชาติหน้า แต่ถ้าไม่ตั้งใจจะเป็นอะไรหรือไม่มุ่งมั่น อีก10ชาติ100ชาติ 1,000ชาติก็อย่าหวังเลย คือมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมมันต้องเกิดจากความตั้งใจมุ่งมั่นทำอะไรบางอย่าง ครับความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ ครับขอบคุณมาก คุณนัทเชิญครับ
<coughs> ก็ จากฟังก็รู้สึกว่าอ๋อเมื่อก่อนมันคงมีแบบเป็น มีคนหลาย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 กลุ่มอะไรเงี้ยมี
อืม
ขาวสีเหลืองอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือมันก็จะมีคนหนึ่งที่เด่นจากในทุกกลุ่มอะไรเงี้ยครับก็มองเห็นว่าอ๋อมันก็
ครับ
เออมันก็คงมีความหลากหลาย ในสมัยก่อนปัจจุบันก็คงมีเหมือนกันมันคงมีคนหนึ่งที่เด่นทุกกว่าทุกอย่างเลยขึ้นมาเงี้ย คนนั้นก็เป็นคนที่เปลี่ยน บางสิ่งบางอย่าง ไป อือฮึ ไปโอเคครับประมาณนั้นที่ได้เห็นว่าทุกอย่างมันก็มีความแตกต่างในตั้งแต่ยุค ก่อนและนี่ยุคปัจจุบันอีกอะไรเงี้ยครับ มันก็มีความแตกต่างที่ เปลี่ยนไปอะไรครับ
ครับ
โอเคครับประมาณนี้
โอเค ก็ความ ขอบคุณที่พูดประเด็นนี้เนาะก็คือความโดดเด่นหรือความแตกต่างที่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญเนาะ มันมีเหตุมีปัจจัยของมันอยู่นะครับ โอเคก็คือความมุ่งมั่นของพระองค์ที่ในการฝึกฝนตัวเองนะขออนุญาตตั้งเวลาเราพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะได้ ปฏิบัติธรรมกันเนาะยามเช้า ตั้งเวลาปลุกนิดนึง เจริญพร อิทังโน ปุญญะภะคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเถิด เจริญพรขอทุกท่านมีความสุขเนาะเจอกันวันพรุ่งนี้นะสาธุ